เคยสงสัยไหมคะว่า ทำไมปณิธานปีใหม่ New Year Resolution ของเราถึงพังทุกปี ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีวินัยค่ะ แต่เป็นเพราะคุณกำลังพยายามวิ่งไปข้างหน้า ในขณะที่มีคนรอบข้างคอยดึงขาคุณไว้ ธีมหลัก ปีใหม่ 2026 นี้ เราจะไม่คุยเรื่องการเพิ่มอะไรใหม่ๆเข้ามา แต่เราจะคุยเรื่องการทิ้งค่ะ โดยเฉพาะการทิ้งความสัมพันธ์ที่สูบพลังชีวิตเรา ส่วนที่ 1 เจาะลึกความสัมพันธ์ 4 มิติ กลุ่มเพื่อน เพื่อนที่เป็นผู้ทำลาย The Bellittler รายละเอียดไม่ใช่แค่เพื่อนที่ไม่ช่วยพาย แต่คือเพื่อนที่คอยเอาไม้ราน้ำ เวลาคุณมีความสุข เขาจะพูดขัดให้คุณเสียความมั่นใจ เช่น จะทำได้หรอ ระวังโดนหลอกนะ โดยอ้างว่าหวังดี Case Study ลองนึกถึงวันที่คุณบอกเพื่อนว่าปีนี้จะลดน้ำหนัก แล้วเพื่อนคนนั้นลากคุณไปกินบุฟเฟ่ต์พร้อมพูดว่ากินกินไปเถอะ วันเดียวไม่เป็นไร นั่นแหละค่ะ คือการขัดขวางการเติบโตของคุณ ขอ กลุ่มพี่น้องและญาติ กับดักกตัญญูจอมปลอม รายละเอียด ความสัมพันธ์ที่ใช้สายเลือดมาบีบบังคับ Emotional Blackmail เช่น การแบกรับหนี้สินของพี่น้อง หรือการยอมโดนเอาเปรียบ การโดนเปรียบเทียบในงานรวมญาติ ความลึก อธิบายว่าการรักครอบครัวกับการยอมโดนทำร้ายคือคนละเรื่องกัน ปีใหม่นี้คุณมีสิทธิ์ขีดเส้น boundary ว่าเรื่องไหนคุณช่วยได้ และเรื่องไหนที่คุณจะไม่ยอมให้เขาก้าวล่วง ค กลุ่มเจ้านายและเพื่อนร่วมงาน วัฒนธรรมการเอาเปรียบ รายละเอียด เจ้านายที่ใช้คำว่าเราอยู่กันแบบครอบครัว เพื่อให้คุณทำงานนอกเวลาฟรีๆ หรือเพื่อนร่วมงานที่ชอบขโมยผลงาน จุดเปลี่ยน อธิบายว่าสุขภาพจิตของคุณมีค่ากว่าเงินเดือนที่เขาจ่าย ถ้าที่ทำงานคือสารพิษ ปีใหม่นี้คือเวลาที่ต้องวางแผน ทางหนีทีไล่ กลุ่มคนรัก หลุมดำทางอารมณ์ Emotional Vampire รายละเอียด คนที่รักแต่ตัวเอง Narcissist ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องขอโทษตลอดเวลาแม้คุณไม่ได้ทำผิด ความรู้สึก ปีที่ผ่านมา คุณรู้สึกเป็นอิสระหรือรู้สึกเหมือนเดินบนเปลือกไข่ตลอดเวลาที่อยู่กับเขาไหม ส่วนที่ 2 ทำไมเราถึงไม่กล้าตัด จิตวิทยาเบื้องหลัง ความกลัวการถูกทิ้ง มนุษย์เป็นสัตว์สังคม เรากลัวการโดดเดี่ยว จนยอมทนกับความสัมพันธ์ที่เลวร้าย ความเคยชิน Comfort Zone ต่อให้มันเจ็บ แต่เราก็ชินกับมันจนไม่กล้าก้าวออกไปสู่สิ่งที่ไม่รู้จัก ความจอมปลอม เชื่อว่าปีใหม่เขาคงจะเปลี่ยนไปเอง ซึ่งความจริงคือคนจะไม่เปลี่ยนได้ ต้องเริ่มจากตัวเอง ไม่ใช่เปลี่ยนตามปฏิทิน ส่วนที่ 3.5 ขั้นตอนการ Clean up ชีวิตรับปีใหม่ คัดกรอง Audit เขียนชื่อคนรอบตัวใส่กระดาษ แล้วใส่คะแนนว่า อยู่กับใครแล้วได้พลัง +1 อยู่กับใครแล้วเสียพลัง -2 ลดการปฏิสัมพันธ์ Distance ไม่ต้องทะเลาะ แต่ค่อยๆ ถอยออกมา ลดการตอบแชท ลดการเจอกัน ฝึกปฏิเสธ The Art of No ปีใหม่นี้คำว่าไม่คือคำศักดิ์สิทธิ์ที่จะปกป้องเวลาของคุณ หาที่ปรึกษาหรือกลุ่มใหม่ ไปอยู่ในสังคมที่เขาพัฒนาตัวเองจริงๆ เพื่อให้เห็นว่าโลกที่ไม่มีคน toxic มันสวยงามแค่ไหน ให้อภัยแต่ไม่กลับไป ให้อภัยที่เขาทำไม่ดีกับเรา เพื่อให้ใจเราเบา แต่ไม่จำเป็นต้องให้โอกาสเขาเข้ามาทำร้ายเราซ้ำสอง บทสรุป การเฉลิมฉลองความเป็นตัวเอง ปีใหม่นี้ ของขวัญที่แพงที่สุดที่คุณซื้อให้ตัวเองได้ ไม่ใช่กระเป๋าแบรนด์เนม หรือมือถือใหม่ แต่มันคือความสงบในใจค่ะ อย่ากลัวที่จะเหลือเพื่อนน้อยลง แต่จงกลัวที่จะเหลือความเป็นตัวเองน้อยลงเพราะคนอื่น Call to Action ใครที่ตั้งใจจะตัดความสัมพันธ์ toxic ในปีนี้ พิมพ์คอมเมนต์คำว่าฉันเลือกตัวเอง เพื่อเป็นคำมั่นสัญญาให้ตัวเองและเพื่อนๆในช่องนี้ได้เห็นกันนะคะ